Let's go.
เอาล่ะครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมครับ Real Life Gamer นะครับ วันนี้ผมไม่สบายครับเป็นไข้ผีก็เลยไม่สบายไปด้วยก็เลยเล่นไม่ได้ ผมเลยมาเล่นคนหนีแทนครับ มาคั่นซีนให้เพื่อนเพื่อนได้ดูแก้เครียดกันบ้าง ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปผีโหดมาฝากวันหลังนะครับวันนี้ผมจะขอเป็น Survivor ก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราดูกันในคลิปเลยแล้วกันนะครับโอเค เอาละครับตอนนี้อยู่ในเกมแล้วครับ เล่นเป็นคนหนีครับ เล่นผีอะไรก็ไม่เก่งเก่งแต่ผีกับดักครับเล่นผีนางพยาบาลไม่เก่งเลยครับ เขาเล่นกันโหดโอ้โหเล่นคนหนีก็ไม่โหดอีกแล้วเนี่ยจะโดนอีกแล้วเนี่ย จะโดนอีกแล้ว ผมคือผู้ถูกเลือกอีกแล้วไปแล้วเว้ย อ๋อ ไปเครื่องปั่นไฟดีกว่าครับทำตัวให้มีประโยชน์ โอ้ย ผมเป็นไข้อยู่นะครับช่วงนี้เป็นไข้ ไม่สบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยครับหนูปั่นไฟเร็วมากครับ ทีมงานคุณภาพผมบอกเลยคุณผีโดนแน่ตอนนี้ อ๋อผีเลื่อยครับได้ยินเสียงเป็นเสียงสตาร์ทเครื่องแล้ว ปั่นไฟครับ ด้วยความว่องไว มองซ้ายมองขวา โอ้ยเป็นไข้เนี่ยเพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมผ้าด้วยเวลานอน แม่นเหมือนเดิมครับถึงไม่เล่นนี่ไงนี่ไงผมโม้มากไงคือคุยมากขี้โม้ไง แอบก่อนครับ แอบก่อน ปั่นต่อ ไม่กลัวหรอก ผมเกิดมาเพื่อเสียสละครับ เอาโหปั่นไฟอย่างเร็วครับ โอ้แต่ซวยแล้วครับ ได้ยินเสียงหัวใจครับหัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกที ใช่คุณผีไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยมันเห็นผมแล้วเว้ย เฮ้ย warp เว้ย warp บอดี้โลเว้ย เฮ้ย warp เว้ย อุ้ยมันเห็นแล้วเว้ยโอ้โดนแล้วอ่ะโดนแล้วอ่ะโดนแล้วอ่ะ เฮ้ย warp ว่ะ warp รุนแรงมากครับ โอ้เกมนี้แหลกกว่าโอ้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 ยโอ้ย โอ้ ผีงงครับผมยังงงตัวเองเลยครับ หาเพื่อนดีกว่าครับจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ฝนตกคนไม่สบายเน็ตก็เสียครับแย่แย่ครับ เฮ้ยพี่เพื่อนเพื่อน รักษาเราหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยไปหาเพื่อนครับเพื่อนเพื่อนอยู่ใกล้ๆ เพื่อน ได้ยินเสียงคนครางเราหรือไม่เปิดกล่องนะครับ เปิดเลยเปิดเลย กล่องพยาบาลกล่องพยาบาล ต้องใช่สิ ต้องใช่ ปุ๊บนี่ไงกล่องพยาบาลบอกแล้วครับผมสั่งได้ ปั่นครับรักษาแผล เกาพุงเกาสะดือ ไส้ติ่งแตก รักษาโดยด่วนแม่นด้วย หายเหมือนเดิมครับ เป็นไงล่ะ โอ้หมอสมัยนี้เขาเก่งครับ หาเครื่องปั่นไฟก่อนครับ เพื่อนไปช่วยกันแล้วครับ สบายไงผมสบายไม่ต้องช่วยใครช่วยตัวเองก็พอครับ อย่าคิดลึกนะครับช่วยตัวเองเนี่ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอเคเจอเครื่องปั่นไฟแล้วครับ ปั่นไฟอุ้ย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  อ้าว เครื่องปั่นไฟหายอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ปั่นดี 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 เพื่อนโดนตีล้มอยู่ข้างหน้าครับแต่ผมก็ใจดำครับ เอามาหิดเอามาหื่นครับเอ้ยเพื่อนบาดเจ็บป่ะเพื่อนเรารักษาให้มาเพื่อน เพื่อนหยุดก่อนดิรักษาให้ นี่ไงคือเพื่อนเป็นอย่างนี้ไงเพื่อน รักษาให้มานี่ เพื่อนไม่รู้เรื่องครับโตแล้วไม่รู้เรื่อง เนี่ยผมมาเลยเนี่ยผีมาเลยเนี่ยดูดิ แขวนหนึ่งคนครับ โหผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า ผมแบบใจผมได้ไง มาดิมาดิ warp เลยกู warp เลยจังหวะนี้กู warp เลยกูบอกเลยครับกู warp ครับปึ๊บปั๊บเอ้ยผลักไม้ดิ ผลักไม้อีกผลักไม้ อะไรเนี่ยผีมาทางเนี้ยเอ้าโอ้งงครับ ผีไปเฝ้าต่อครับโอ้ เนี่ยผีเป็นอย่างเงี้ย ผมก็ warp อย่างเงี้ย ไปปั่นไฟดีกว่าครับ เฮ้ยมีคนไปช่วยเพื่อนแล้วเว้ย ปั่นไฟก่อนเว้ย มาดิเพื่อนโอ้ล้มอีกแล้วครับคนเดิมครับ เพิ่มเติมคือรอบนี้น่าจะตาย หน่วยไงผีเฮ้ยเฮ้ยอยากขยับไปหน่อยดิโอ้เกะกะ เฮ้ยปั่นไฟเลยเพื่อนไม่ต้องสนใจแล้วเพื่อน มันต้องเอาชีวิตรอดเพื่อน นะ ปั่นแบบนิ่งๆใจนิ่งๆ ปั่นแบบ ทิ้งเพื่อนไว้ข้างหลัง เขาคงจะพาไปแขวนนะครับแต่เดี๋ยวผมเข้าไปช่วยนะ เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าผมแบบ ไม่ช่วยเพื่อนอีกแน่ไงเห็นไหมครับมัวแต่พูด ผมล่อผีเนี่ยที่ผมปั่นระเบิดเนี่ย ผมตั้งใจ จริงๆนะ จริงๆนะ เสร็จแล้ว เหลือแค่เครื่องเดียวครับ เห็นไหมเพื่อนเขารักษากันได้แบบ นี่ผมไม่มีผมก็ไม่เป็นไรล้มอีกแล้วอ่ะ เขารอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่ล้มอย่างเงี้ย ไอ้ผีมองมาว่ะ เพื่อนโดนตีด้วย ผมทำอะไรดีเนี่ยผมมีประโยชน์อะไรบ้างไหม มีที่ให้ผมยืนบ้างไหม เพื่อนมาเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยเว้ย เฮ้ย เห็นไหม มีประโยชน์บ้างสิวะ โอ้โหปั่นเพื่อนฉีก โอ้โหโอ้แผลฉีกเลยเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห 2-3 รอบติดติดกัน เฮ้ยเพื่อน เอาจริงนะเว้ย ผมไม่ได้เรียนหมอครับผมเรียนนิติศาสตร์นะครับไม่ได้เรียนหมอเลยไม่ค่อยเก่งครับ นี่ ผมเพื่อนลงไปนอนอีกแล้วอ่ะ หนึ่งคนรักษาไปคนที่สอง มาให้คุณหมอดูหน่อย เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ย ไปช่วยเพื่อนได้บอกว่าวะจังหวะนี้ เฮ้ยช่วยเพื่อนเว้ยช่วยเพื่อนจังหวะนี้เว้ย วิ่งไปเว้ย ต้องมีประโยชน์เว้ยต้องทำตัวมีประโยชน์ รู้สึกว่าผีจะมาหาผมแล้วฮุกเพื่อนลงมา ไปไปวิ่ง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 เพื่อนวิ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้ยวาร์ปด้วยวาร์ปอุ้ยติดอะไรเนี่ย โอ้ผีงงอ่ะเป็นไงน่ะเจอผมวาร์ปไป โอ้ย <laughs> โอ้เกมแห่งความฮาครับ เอาเพื่อนเนี่ยผมช่วยเพื่อนแล้วนะ ไม่ไปนะครับ ไปปั่นไฟดีกว่าครับเอาตัวรอดดีกว่าโอ้ไม่ไหว ผมแหลกด้วยแหละถ้าผมไม่แหลกนี่ผมไปช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย จริงนะไม่โกหก อุ๊ยเห็นไหมครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ปั่นไฟเพื่อนโอ้เอ้าแล้วเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย โอเค ปั่นต่อหลังเพื่อนครับไอ้แกปั่นไฟหลังเพื่อนอ่ะ โอ้โอ้คนเล่นยังงงครับ คุณบีก็จะไม่งงได้ยังไง วูสตาร์ทเรื่อยมาเว้ย ไปเปิดประตูครับ เพื่อนจะตายแล้วไม่สนใจครับถึงเพื่อนจะตายพี่ชายผมบอกว่าเพื่อนเขาจะตายแล้ว แต่ผมไม่สนใจครับจังหวะนี้ <laughs> เอาตัวรอดดีกว่านะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆคงจะคิดเหมือนผมแหละ เร็วๆนี้เพื่อน ไปแล้วครับเพื่อนคุณสวรรค์ไปแล้วเอ้ยรอดวุ้ยอิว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  อิวอิวการยืนยั่วผีนี่เป็นสิ่งที่ทำดีมากเลยนะครับเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ต้องยั่วผีก่อนครับ ย่อเพื่อนย่อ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 เว้ยสายย่อเว้ย อิวอิวชี้หน้ายังไงเนี่ยกดชี้หน้าเอากดวางทำไมเนี่ย เอ้ยแล้วเก็บไงเนี่ย โอ้ โอ้ เอาเคลมของกูไปเลยเหรอวะ ขอบคุณมาก เฮ้ยเพื่อนรักษาหน่อยเพื่อนมาเพื่อนเดี๋ยวคุณหมอจัดการให้ ปั๊บ มารอดทั่วหน้าย่อเพื่อนย่อ การที่แบบเราเยาะเย้ยผีก่อนออกไปครับเป็นสิ่งที่ดีมากโอ้มีการชี้หน้าชี้ยังไงวะเนี่ยผมเคยกด R กด E อะไรเนี่ยจำไม่ได้ออกกดวางเฉย เฮ้ยอย่าแย่งของเราไม่ดีไม่ดี อ่ะนะอะตะละ ผีจะมาไว้ผีจะมาไว้เพื่อนเพื่อน ชี้ยังไงเนี่ยกดชี้ยังไงแล้วเนี่ย ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ผมลืมแล้วเนี่ยนะกดวางเฉย spacebar มีอะไรบ้างก็กดให้หมดเลยครับ ไอคีย์บอร์ดมีอะไรบ้างเนี่ย กดวางแล้ว ไหนอ่ะไหนคุณผีอ่ะรู้เสียเวลาจังเลย ไปเลยไหมเพื่อน ไปเลยดีกว่ามั้งเพื่อน เราไม่สบายอยู่เนี่ย อากาศไม่ดีช่วงนี้ประเทศไทย ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน ไปเพื่อนไปไปไปเพื่อนไปเสียเวลาว่ะไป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 โอเค รอดครับตานี้ เล่น10ตารอด1รอบครับ บอกเลยครับ เร็ว40แรง20ครับ โหดไหมครับเพื่อนๆโอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช anel ผมด้วยนะครับ Real Life Gamer ครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปผีโหดๆมาให้เพื่อนดูอีกคลิปนี้แบบมาขั้นจังหวะหน่อย เพื่อนๆอาจจะเบื่อผีกันแล้วโอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายวู้ฮู้
Let's go.